สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy ThreeInOne นะครับ วันนี้จะมารีวิวแผ่นหนังนะครับ นี่ครับเรื่องนี้นะครับ แผ่นหนัง DVD เรื่อง The Polar Express ครับ หนังของ Warner Brothers นะครับ เรื่องนี้ทอมแฮงค์พากย์เสียงเป็นเจ้าหน้าที่รถไฟอันนี้ครับ ก็เป็นหนังเกี่ยวกับ รถไฟที่พาเด็กตัวนี้ครับ ที่ชี้อยู่ครับ ที่พาไปที่ขั้วโลกเหนือนะครับ เพื่อไปพิสูจน์เรื่องวันคริสต์มาสเรื่องคริสต์มาสนะครับ อันนี้แผ่นเพิ่งได้มา แผ่นเพิ่งได้มาเมื่อกี้ครับ เป็นมือสองนะครับ สั่งจาก Shopee ครับ ดูยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ดูว่าบนปกมีอะไรนะครับ ตรงคอเขียนว่า One Disc Wide Screen Edition ก็คือ 16:9 นะครับ อันนี้รูปรถไฟของ The Polar Express แล้วก็เด็กยืนอยู่อันนี้นะครับ เหมือนปก VCD และ DVD นะครับ มี Faster Sticker ของ Catalyst Alliance แล้วครับ เป็นแบบนี้เลย ผมมี VCD ไปแล้วครับ เนี่ย แต่ว่าแผ่นสองมีรอยเยอะนะครับ เนี่ย เยอะจนเยอะเลย ดูไม่ได้เลย เพราะเราดูบ่อย อันนี้แผ่นเช่าของจริงๆ ผมได้ มือสองตามตลาดนะครับ ก็เลยเปิดบ่อยจนเป็นรอยนะครับ มาดูสันปกนะครับ ตรงนี้เขียนว่า The Polar Express อันนี้อะไรเนี่ย Castle Rock Entertainment นะครับเนี่ยโลโก้นี่ครับ แต่ไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้รหัสแผ่น DVD น่าจะเลขรหัสครับ DVD Video Warner Home Video นะครับ ข้างหลังก็มีโปรยนะครับ เนี่ย Amazing You Never Save อะไรเนี่ยแหละครับ อันนี้เรื่องย่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลูกฉากรถไฟที่ถึงพวกขั้วโลกเหนือเนี่ย ตรงนี้เห็นแสง ตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดนะครับ อันนี้คือเครดิตในการทำแอนิเมชันว่ามีใครบ้างใครเป็นผู้สร้างนะครับ อันนี้โลโก้ต่างๆของ ประมาณนี้มีโลโก้ Warner Picture นะครับ Castle Rock Entertainment นะครับ มีประมาณนี้ครับ แล้วก็มี เพลงประกอบ ภาพยนตร์ลิขสิทธิ์อะไรนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับ เว็บไซต์ผู้ไล่เพเลิกน่าจะเลิกใช้ไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นโลโก้ Image Movie Play Tower อันนี้โลโก้อะไรสักอย่างนะครับ ดูระบบเสียงก่อนนะครับ อังกฤษ English 5.1 Korea 5.1 ไทย 5.1 นะครับ Subtitle อังกฤษ English Korea ไทย หรือเกาหลีไทยนะครับ ความยาวในการเล่น 100 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง 10 นาที Duo Layer Disc หรือ Duo Layer Disc เอ้ยไม่ใช่ Duo Layer Format อันนี้ห้ามก๊อปขออภัยครับ อันนี้ห้าม copy นะครับ ระบบภาพเป็น 2:40:1 มีขอบดำข้างบนข้างล่างก็เป็น 49 นะครับ DVD วิดีโอโซน 3 Dolby Digital อันนี้โลโก้ Warner Home and Video นะครับ ไอโลโก้นี้เปลี่ยนรูปแบบใหม่อีกแบบหนึ่งที่ใช้ปัจจุบันนะครับ อันนี้อธิบายไม่ถูกนะครับ อันนี้ copyright stamp แล้วก็มีคำเตือนการใช้ระบบเสียงนะครับ อันนี้บอกว่า Widescreen Version คำแนะนำอย่างไรนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า The Polar Express บริษัท S Catalyst Alliance ประเทศไทยจำกัด กท.01549/48 ลงชื่อผู้รับรองนะครับ อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำนะครับ อันนี้ของ VCD จะเป็นเนี่ยกท.05400/48ครับ นี่ มีบาร์โค้ดด้วยนะครับ แล้วก็ที่อยู่ของ Catalyst ณตอนนั้นนะครับ มีคำเตือนบอกก็อ่านเอาเองนะครับ วันผลิตธันวาคม 2551 แต่ว่าน่าจะผลิตจำหน่ายใหม่ตอนนั้นนะครับ ประเภทผลิตภัณฑ์ดิจิตอลวิดีโอดิจิทัลภาพยนตร์วิธีใช้ของ DVD ราคา 299 สมัยนั้น DVD รุ่งเรืองครับ มาดูข้างในนะครับ อันนี้ไม่มีสกรีนอะไรแค่ขาวเวอร์นะครับ ลงโจ ไม่มีสกรีนอะไรนะครับ ตัวแผ่นก็จะเหมือนกับปกด้านหน้านะครับ เหมือน VCD เช่นเคยนะครับ มีโลโก้ DVD Video Warner Home Video นะครับ อันนี้บอก ระบบภาพ widescreen โซน 3 ความยาวในการเล่น โอ้ย ขออภัยครับ แล้วก็มีความยาวแล้วก็ copyright stamp ครับ ดูแผ่นเป็นยังไงนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยเหมือนของมือหนึ่งนะครับ จริงๆเป็นของมือสองนะครับ อันนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหนังเรื่องนี้สนุกนะครับ ใครยังไม่ดูก็หาไปดูเอาเองนะครับ เรื่องนี้อาจจะหายากหน่อยนะครับ เนี่ยหายากพอสมควรหน่อยเรื่องนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆใหม่ๆต่อๆไป ขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ